โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่กับผมในเกม Alien Hunter ครับทุน ห้าพัน ไปครับหัวกดไลค์เหมือนเดิม ยิงตัวเล็กกันดีกว่าครับ
ไว้เจอกัน วิ่ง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 
มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อแหมถึงว่าแตกสามหมื่น กระสุนละห้าสิบไปเลยครับผมใส่เลย โอเคแตกพันห้า ไม่น่าพอใจเท่าไหร่ โอเคห้าร้อยบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับแปดสิบนัดผมอัดรัวๆเลยต้องได้มั้งอ่ะเออ อะไรห้าร้อยอะไร เฮ้ยห้าร้อยเองเหรอ หมื่นหนึ่งสวยครับ ยอดยอดยอดเอ้ยเฮ้ยเบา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 โอเคแตกร้อยหนึ่ง โอเคครับได้ฟรีหกสิบ เอาตัวเล็กดีกว่าครับ เอาชัวร์ดีกว่าครับ โอ้โหสวยทุกคนโอ้โหหมื่นสาม
ร้ายแก่
ผู้ลุกลานคือใครวะ
ไว้เจอกัน วิ่ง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  วิ่ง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 
ผู้ลุกลานคือใครวะยิงสมุดก่อน อุ้ยสวย
จำ
โอเค ห้าสิบเองเหรอ ไปยิงกันตัวนี้มาละเอเลี่ยนฮันเตอร์ ยังอีก ยังไม่ล่วงอีก ใส่ไปยี่สิบเลยเอเลี่ยนฮันเตอร์ โอเคสองพัน
มาถึงแล้ว
กลายเป็นตัวใหญ่ครับยี่หนังสือก่อน หนังสือหนังสือมาหน่อยหนังสือเฮ้ยกูยิงหนังสือ มึงไปล็อกเป้าตัวนั้นทำไมแล้ว โอ้โหหนังสือไปยาวเลย โอเคล่วงละ โอ้โหสามพันได้ไหมเนี่ยสวย ทีนี้มันจะแตกยากขึ้นปะ ผมใส่เลย ร้อยหนึ่ง อัดเข้าไป กระสุนเพลิง แตกสี่พันแตกห้าพันแตกสามหมื่นพอ อู้ ไอ้เหี้ย ทุกคนพักพักพักไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ